ไม่
ทิ้งแล้วนอนฝันดี ขอบคุณครับสำหรับเงินบริจาคได้ไปเจอและไม่คิดจะโมเมอย่างแฟนไทย ก็แค่เป็นอาการปากเปรี้ยวเฟี้ยวฝาวรับโดดคนตะลีอยากนั่งฟรีโนเคอาทอดีโชคพี่ดียังไงดีโฮโฮ เธอผิดเพียง8 ครั้ง ถึงที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มาสละไอ ให้แทน สาวสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย มาหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะนี่เมื่อวานรันไปบางบอน ฟ้า หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงนะเนี่ย เมื่อวานรู้ไหม ความรักคิดอยู่ ว่า ถ้าบริจาคอีกก็ยิ่งครับ มาพี่ส้มมา
การ ทูบีนัมเบอร์วัน ของโรงเรียนกุดบากนะคะ ก็ยังไงก็สนับสนุนให้โรงเรียนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญชมและรับฟังเพลงของเราต่อได้
เด็กนักเรียนที่ เลิกจากเรียนแล้วมาตลาดนี้ก็เข้ามาได้นะครับ เมื่อได้ใกล้กับเธอจะตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้ ผมชื่นชมโดยเธอจะรู้ตัว เจอเธอที่ไร